You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอเคครับทุกคน สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า skud กันนะครับ <laughs> ถ้าถามว่าทำไมถึงเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ ว่าผมเลือกผิดตัวครับ ตอนแรกจะรีวิวทาชิ แต่ว่าหาทาชิไม่เจอก็เลยเลือก skud ครับ โอเคครับ จังหวะแรกนะครับ เป็น skud ครับ อัพซองมาก่อนครับ เจอตัวอะไรก็ต่อยไปก่อนครับ เป็นการต่อเลือดเขาครับ โอเคครับ ต่อยสิบ ขอหนึ่งหมัด จังหวะนี้อีกนิดมาเสริมครับ เหมือนอีกนิดเจ้าสุดนะ สโลว์แล้ว โอ้โห อีกนิดฟิกเกอร์ไปเอาเลยเหรอ ไปมาแล้วมันก็เกินไป โอเค เพื่อนเราก็โดนจัดเรียบร้อย เราก็ไม่น่าจะรอดครับ ตาย เมื่อกี้เนี่ยเข้าไปลึกเกินนะครับ มีแวนเหมือนจะได้นะ
An ally has been defeated.
โอเคครับ ต่อไป skud ที่เล่นก็ใช้รูนเป็น Golden Body Spirit แล้วก็เป็น Pro Wake นะครับ เรามาต่อยเร็วด้วย ว่าถ้าตรงกลางเป็น Protect มันก็เลื่อนเยอะจริง แต่ว่าผมไม่ชอบให้มันเดินช้า โอเคครับ โอเคครับ ต่อยเข้าไป เพราะว่าซิปเนี่ย ลิงเจ็บจริง ในจังหวะนี้คลิกซี่มา แวน คลิกซี่มา โอเค โดนยกไปก่อนแล้ว เนี่ยบังแนวให้แวนก่อน เผื่อเอลสูเขาจะซูม โอเค จังหวะนี้ก็วาร์ปกลับบ้านแล้ว ต้นเกมวาร์ปกลับบ้านบ่อย รอเรามีของนิดนึง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
skud เนี่ยเป็นตัวที่ถ้ามันออกของถึกอ่ะ มันจะได้เลือดเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ โอเค เราช่วยเพนฟาร์มครับ จะได้มาเอา คิกซี่ สะบัดไปก่อนหนึ่งที โอเค เพนได้ต่อ แต่ว่าเราโดนฆ่าเหมือนกัน โอเค สวยครับ
Have been defeated. Double kill.
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เลนล่างเหมือนเอมิลี่เจอมูลาดนะ มูลาดก็น่าจะวิบวับหลบอะ พอสู้ตรงๆไม่ได้ เราก็ไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะสกัดอะเพราะว่า ตั้งแต่มันปรับมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ว่าเห็นคนเขาเล่นบ่อยเล่นเยอะจริง นี่ เวลาเล่นสกัดพยายาม skill 1ให้โดนครับว่ามันจะได้ passive มันจะทำให้เราตีแรงขึ้น 50% เลยนะ boost damage เราอะ พยายามใช้ skill 1ก่อนแล้วค่อยตีแล้วค่อย skill 2อะไรแบบนี้มันจะแรงกว่า
รวมตัว ป้องกัน
โอ
สกัด
เคตอนนี้เพนรับ wave ข้างบน3ตัวนะคิกซี่เอลสุ10ต่อยตัดเลือดเข้าไปก่อน เขาจะได้ไม่กล้าเขา โอเคเราก็เจ็บอยู่โอเคเพนมาจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับ โอเคช่วยทุบไปหนึ่งทีสะบัดออกให้เพื่อน โอเคซานิดเหมือนจะล้วงแวนช่วยแวนครับทุบทุบ แล้วก็ออก สวยครับ โอเคเพนเราได้คิกซี่นะครับ โอเคออกมาได้ ยิกนิกโซนบับแดง ขอทุบหน่อยหนึ่งทีโอ้ซิปเพิ่มเกาะให้ แล้วตัดเล็กตัดน้อยตัวเราเป็นตัวล่อ skill อยู่แล้ว ต่อยได้เพื่อนเอามังกรอยู่ ออกไป ออกไปออกไป ครับต่อเล็กต่อน้อยนะแป๊บเดียว support เขาก็จะเลือดหมดอยู่แล้ว ไม่จะทำให้เขาเล่นยากขึ้นโอเคคิกซี่ขอต่อยหนึ่งหมัด โอ้เพนเข้าสุดละ โอ้ ตายครับผม ความจริงช็อตเมื่อกี้ผมต้อง เข้าไปแทงเป้าให้เพื่อนนะแต่ว่าผมไม่คิดว่าเพื่อนจะเข้าสุด
Our Slayer Lane Tower is under attack.
โอเคเราเป็น support เราต้องทำอะไรพยายามเข้าไปในพุ่มเช็คพุ่มให้เพื่อน เนี่ยป้อม เป็น support ที่ตีป้อมแรงอะ มีโอกาสตีป้อมตีเลย โอเคข้างล่าง เรา wave ให้เพื่อนก่อน โอ้แบบนี้ไม่ได้ละสนิทดัก ถอยกันเหมือนต้องปล่อยป้อมนะ โอเคจังหวะนี้เพนได้มูลาด สนิทเหมือนจะไปต่อช่วยเพื่อนหน่อยทุบ สะบัดทุบ โอเค สวย โอเคเลนกลางเข้า เรมิลี่ไปกันให้ละ ไหวหรือเปล่านะ โอเคเราเสียกลางนะ ก็เราเลนข้างเขาเราเอาไปหมดแล้วนะป้อมนอกเขา เกมก็ยังทรงๆอยู่นะ ตัวเราเนี่ยจะไม่ชอบพวก True Damage นะ พวก True Damage อะไรแบบนั้นไม่ค่อยชอบอย่างเช่นซานิส late game ก็ เป็นปัญหากับเรา ว่าหลังจากเขา ulti มันจะตีเป็น True Damage นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ โอเค10เข้าอมนะ ขอก็มาชาร์จ ต่อยเอ สวยเพน ได้3นะ ขอต่อยมุลาหน่อยเอาเก็บแตกฟิกเกอร์ลบได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคหมัดหมดเวลาละไป มีหมัดก่อนแล้วค่อยเข้านะ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นไกอานะ เอามาเด้งเลือด เช็คพุ่มก่อน แต่ว่าเมื่อกี้ซิปเขาน่าจะเห็นนะ โอ เค เอามังกรกันไว้เพื่อน เจเพนติ๊กแบบนี้ เอามีสนิทอยู่บน ขอทุบหน่อยขอทุบหน่อย เจอหน้าใครเราทุบได้หมดเลยนะ ตอดเลือดเขา สำหรับผม ประกาศผมคิดว่ามันเป็นตัวซื้อ skill ทีเดียวว่าเลือดมันเยอะไง มันไปต่อยแลกเขาได้ด้วย ถ้าเจอพวกบางๆก็มีโอกาสเขาเสียเกอร์ โอเคจังหวะนี้เหมือนเอามังกรไม่ได้ละ มันทีมจะอยากบวกนะ ตรงนี้มันจะ5 ต่อ 5เลย โอเคเหมือนเพื่อนจะเข้าละเราไปเสริมนะทุบหน่อยขอทุบหน่อย สะบัดออกให้เพื่อนเอาเพื่อนเอมิลี่ คัดไปอยู่ข้างหลัง โอ้ ขอทุบซานิดหน่อย โอเคถอย มูลาดนะ ก็ทุบหน่อยนี่เอลซูเป็นไงติดผีเสื้อตาย สวย เอลซูติดพลังแฝงก็ตายอ่ะ โอมูลาดจะล้วงเพื่อนโอ้โทษทีอีกนิดมันมาไม่ทัน ขอชาร์จมัดหน่อยขอต่อยนะครับขอต่อยหน่อยสะบัด เอาซิปได้หนึ่ง ต่อยพิเตอร์หลบ ขอต่อย โอ้ไม่ทันเลยนะ โอ้พิกซี่มาด้วยเอามูลาดมาอยู่อะไรนี่ โอ้มูลาดเหมือนเขาจะกลับเงามานะ เมื่อกี้ถ้ามูลาดไม่กลับมาเขาน่าจะไม่ตายนะ คลิปบนเข้านะเราไปกันให้เพื่อนก่อนนะ รู้สึกว่าเริ่มแรงแล้วนะซานิต คือว่าทุบผมแล้วมันแบบ เหมือนมีแบบครั้งมา เริ่มแรงแล้วนะ แล้วหลังเขาทุบมันจะเป็นทูดาเมจนะแบบ เลือดเราถ้าเขาตีต่อเราอาจจะเอาไม่อยู่ ไปก่อน เราเข้าพร้อมเพื่อน โอเคจังหวะนี้เขา เอามังกรอยู่นะโอ้โหจะลดไปน้ำมาลาดไม่ทันหรอก ป้อมบนก็ สายนิดมาแล้วไม่น่าทัน โอเคคลิปหน่อยละกัน จังหวะนี้ตรงกลางมันจะมีประเด็นละต้องรีบไปครับ ช้าหน่อยสายนิดอยู่ในพุ่มละขออย่ามาอยู่ไล่ออกไล่ออก รู้สึก เพื่อนเราจะเอาดาร์กอ่ะ โอเค อ๋อ มิลี่ คิกซี่กดแข็ง ช่วยแล้วเพื่อนสะบัดออก โอ้แบบนี้ไม่ดีแล้ว ขอทุบก่อนไปโอ้โหทุบโดนซีฟ สภาพ โอ้ เพื่อนโดนยับเลย มันจะเกมตึงนะตานี้ เราเหลือแค่ป้อมในละ เขาเหลือป้อมนอกสองทาง เอลซูขอทุบหน่อยทุบหน่อย เฮ้ยเพื่อน โอ้มัน ได้เอลซูขอทุบแล้วก่อนตาย เล่นค่อนข้างพลาดนะผมนะ อุ้ย มันเมื่อกี้มันชิ่งไปโดนซิป เพนรอด โอเค มิลี่ดักบนนะ เพื่อนเอาดักอยู่เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า คิกซี่ โอ้คิกซี่ ลูดทีเดียว หายไปเลยเพื่อนเราเอ้าสานิทอยู่คนเดียวแบบนี้ ขอทุบหน่อยโอเค มุลาด ดีนะเรายังได้ดาร์กอยู่ ปล่อยบนดีไหมนะ
Our infinite slayer is pushing.
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอ้โหมุลาด เอมิลี่ดักเงา สะบัดออกกัน ซิปซิปซิป ขอทุบหน่อย โอ้โหมันไม่พอ ปั๊บ โอเคสานิทเขาเกิดแล้ว รอเคลียร์เลนล่างดีกว่า โอ้ มังกรเราน่าจะโดนเคลียร์ เหมือนเพนที่อยากได้ซานิสนะ มันกำลังดัก จังหวะนี้ไปแล้วไปเลนบัฟแล้ว ขอลบก่อน เพนได้ซานิสแล้ว เรารอรับเพื่อนดีกว่า เกมตึงอยู่นะ20นาทีละ มาจังหวะนี้นะครับ พุ่งไม่ผ่านละหนึ่ง เพื่อนโดน โอเค ขอทุบหน่อย ไม่ได้ทุบเลย พิกซี่แรงจัดอะเข้าไปเมื่อกี้แป๊บเดียวจะหายละ แล้วจังหวะนี้ ทุบขอทุบหน้าโอเคขอล็อกชิว เพน รอซ้อนอยู่เพื่อน เข้าไปทุบหนึ่งที ขอสกิลหนึ่งออก โอเคได้บุกเข้าบ้างแล้ว อันนี้จะมาเอมิลี่ ไม่ไหวครับ ขอซื้อกอเกตไว้ก่อน น่าจะตาย โอเคเพนเล่นบน ไม่รู้เพนจะรอดปะโอเครอด โอ้พิกซี่ โอเคโอ้ยแวนอย่าเพิ่งไปมัน นั่นไง
An ally has been defeated.
โอเค ต่อแล้วเลือดมา ซึ่งว่าเริ่มไม่ไหวแล้วต้องใช้ทอยดีกว่า พิกซี่มันแรงเกินนะ เราไม่เอาเด้งเลือดแล้วกัน ขอถึกนะ เอ๊ะขอตอบ เพนไม่น่ารอด
Been defeated.
โอเคเอาเพื่อนจะโดนตอนนี้ โอเคช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหเขาอม
An ally has been defeated.
โอเค เอมิลี่ เอาเฮ้ย กดกอเกิดไม่โดนจะกดขายซื้อใหม่ โอเคเพนเราจะเกิดแล้ว ดักพุ่มรอก่อนแล้วกัน เอ้ามูลาดอ้าว มาคนเดียวจ้า ขอทุบหน่อย สะบัด โอเคมีก็เกิด
An enemy has been defeated.
เอา dark ได้นะแบบเนี้ย ถ้าเพื่อนเอาเรามาโซนเอาเขาออกอะ มาช่วยเพื่อนตี dark กัน เอ้า เพน ไอ้กิกซี่จะมาป่วน dark เราอีกแล้ว ทุบหน้าหน่อย
Our Infinite Slayer is pushing.
ดีนะเรายังได้ดัก
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เคสนิ ทตายนะ
รวมตัว
มีบอร์ดหรือเปล่าไม่มี รอดักเขาก่อนนะ รอแวนเกตแล้ว เอลสู้อยู่บน ความจริงถ้าวิ่งไปน่าจะทันโอ้กิกซี่ หลุดตำแหน่งมาแบบนี้ หาย โอเคสวยเพื่อน โหเกมนี้เล่นไป26 นาทีแล้ว เอมูลาดมีเคียวนะ
An ally has been defeated.
อีกนิด ตายไปแล้ว โดนจานนิดโดนหนึ่งดอก
An enemy has been defeated.
โอเคออกก็เขียวมันเด้งเลือดกันนะ เอาใหม่หิวเลือดกัน จะได้ไม่ต้องกลับบ้าน นี่วันนี้ก็ทุบคีย์ไปก่อน ดันคีย์ไปเพื่อน โอ้คีย์ตีแรงกว่าคนอีกอะ ตี900 900
ถอย รวมตัว
อ๋อสานิท ปาก ปาก
An enemy has been defeated.
อ๋อทุบก่อนมุลาดกลับบ้านไป
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอเคประมาณนี้ น่าจะได้กลางนะ แล้วเราไปไล่คลิกซี่ข้อก่อน
ถอย
โอเคคลิกซี่ขอเกิด โอเคตีป้อม สวยเพื่อน โอ้ กว่าจะจบ รอมา30กว่านาที โอเค เดี๋ยว แคส RV ไม่ค่อยบ่อยนะ เพิ่งเริ่มทำ YouTube แล้วข้างเก่งนิดนึงครับ ถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคเราได้คะแนนระดับหนึ่งนะ โอ้รับ damage 33% ไปกดไลค์ทุกคนทำดีมาก โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ รอติดตามคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆเด้อ วันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ